แม่เหล็กไฟฟ้าข้อ สิบแปด ครับ ดูโจทย์กันเลยครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่น หกคูณสิบกำลังลบแปดเมตร จะมีพลังงานโฟตอนเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ โจทย์ให้มาคือความยาวคลื่นคือแลมดานะครับ ถามหาพลังงานก็คือ E ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่งโจทย์กำหนดค่าคงที่ของมาร์คพลังค์มาก็คือ หกจุดหกคูณสิบกำลังลบสามสิบสี่ จูลวินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นยกสูตรมาเลยครับนักเรียนครับ สูตรเราก็คือ E เท่ากับ H C ส่วน แลมดา นะครับ นักเรียนแทนค่าไปเลยครับ H ก็คือ หกจุดหก คูณ สิบ กำลังลบสามสิบสี่ C นักเรียนทราบอยู่แล้วคือ สาม คูณ สิบ กำลัง แปด ส่วนด้วยโจทย์ให้มาก็คือ หก คูณ สิบ กำลังลบแปด นะครับ ตามนี้นะครับ คิดตัวเลขออกมาแล้วได้เท่ากับ สามจุดสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบแปด นะครับ หน่วยเป็นจูล ซึ่งตรงกับตัวเลือกข้อที่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ข้อนี้ตอบตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ